สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่ามาร้องเพลงเจ็บนิดเดียวนะคะ ของคุณนิตยา บุญสูงเนินนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงเจ็บนิดเดียวค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้อาม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อแล้วก็อาม่านะคะที่หายหน้าไปนาน เอ่อ หายหน้าไปนานหน่อยนะอาม่าไปผ่าเข่าค่ะ อาม่าหายแล้วค่ะ เจ็บนิดเดียว ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย พอรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ เจ็บนิดเดียวค่ะ อดทนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย พอรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขายังยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียว หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำแบบนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำแบบนั้นมันท้ ท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว